เอาละครับผมก็วันนี้อยู่กับคำถามจากทางบ้านนะฮะวันนี้มีน้องคนนึงถามผมมานะครับว่าในวัน <laughs> เมื่อไหร่ผมจะได้ scroll นะครับเมื่อไหร่ผมจะได้ scroll 5ดาวแข็งแบบแท้ๆสักทีนะผมรอมานานมากแล้วก็ผมเก็บครบพันเหรียญแล้วนะทำไมถึงกดซื้อไม่ได้กดแลกไม่ได้นะครับคือจะพูดอย่างนี้ก่อนนะครับทุกคน <laughs> คือมันนับเขาดาวอยู่นะครับอีก9วันนะครับอีก9วันก็จะเปิดปลดล็อกในเรื่องของการให้แลกแล้วนะครับผมก็นะครับอยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าใจเย็นๆนะ <laughs> ใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งถล่มผมนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับวันที่มันได้รับก็คือวันที่17เมษายนนั่นเองนะครับก็รอๆพร้อมๆกันนะครับเร็วๆนี้อาจจะแบบมี stream เปิดพร้อมเพื่อนด้วยกันนะฮะอาจจะต้องเก็บไว้ก่อนนะครับผม ก็นะครับอยากจะเปิดพร้อมกันแต่ทุกคนมากเลยจริงๆแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าวันไหนนะฮะเราจะได้เปิดพร้อมกันนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ใจเย็นๆทุกคนอีก9วันเองนะครับอีก9วันเองก็นั่งตบไข่รอไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็วันที่17นะฮะวันที่17นะครับผมตอบย้ำอีกสักทีนะครับวันที่17เมษายนนะครับมันจะได้แลกนะฮะถามมาเยอะมากนะครับเพจโดนถล่มแล้วนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน See you next time นะจ๊ะ